ชุดแม่9,000กับ12,000เฮ้ยขึ้น13,000อ่ะของผมอ่ะของพี่ขึ้นเท่าไหร่
ตัวเดิม9,000
ใช่เหรอ
เออ
โกงถือว่ากากของแท้ ประกาศชื่อเลยอะ เฮ้ย skill อุ้ยเย็ดเขา ทำไมเลือดเยอะแสดงว่าเลือดเยอะน่าดูอะ หูเลือดพี่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่าแบงค์อย่า
เฮ้
อย่า
ย เฮ้ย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  จบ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 ไปซะ โอ
ดูเลือด้เขาเหลือ
เลือดเลือดเยอะ
เออ
เห็นของเนทอะ
เลือดพี่ตอน
แม่งมีเด้งกลับเหลือเท่าเดิมอะต้องตีสองครั้งอะมันเหมือนมีสองชีวิตอะ
ก็สองชีวิตเนี่ย
โอ้โห ไปไหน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  อะไรวะไม่ลดแสดงว่าไม่มีหนาวเย็น โอ้กายภาพไม่ค่อยมี
ยังยัง
เฮ้ยเกือบตายแล้วเกือบตายแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ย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 
เหี้ย
โธ่
เหลือนิดเดียว
มามามาอย่างนี้ก็บัตรอีกอย่าง นานๆหน่อยแม่งหยุดสู้พี่ปอไม่ได้เคยนานนะ อย่างเงี้ยวันๆหน่อย
เดี๋ยวตีไม่เข้าไง
พี่ถอดไอ้นี่ยังไอฉายาไอไม่ใช่ไอ skill ที่เด้งเลือดอะ ลบแล้วเหรอ
ไม่
เฮ้ยอยู่ไหน นี่แน่นี่แน่นี่แน่ตายตายตาย เอาไปไหน เฮ้ยเลือดเด้งแล้วเลือดเด้งแล้วดิ
แบงค์ดีใจ
แสดงว่าของผมไม่ถึงแหละสู้พี่ไม่ได้
เอ้าขอกาก เจอสเต็ปก่อน อะไรอะไร
หนีหนีหนีเหรอ
หนีอะไรรอ skill นะ
เฮ้ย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 เลือดไปไหนเนี่ย ไม่ดีแล้วท่าไม่ดีแล้วเลือดเด้งขนาดนี้ ดาน
หาจังหวะรอ skill ก่อน
skill เป็นอะไรวะ ชิบหายแล้ว ไม่ใช่ใส่ชุดหมื่นง่ายชิบหายเลย ใครจะไปเติมตังค์อย่างพี่ได้โอ้ เดือนละสาม
เยอะ
เดือนละมากกว่า3,000แล้วตอนนี้เท่าไหร่รวมเดือนนี้5,000ยัง
จำได้แล้ว
เฮ้ย เอ้า เย็ดเย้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 อื้อหือ
แล้วหาจังหวะได้แล้ว หมดแล้วแบงค์หมดแล้ว หมดแล้ว
โอ้โหโคตรช้าเลยอะ เอา
ติดมุม
นี่เอ้ย ได้ได้
ขอโทษ4-2
โดนไหม
โดนดิ
อยู่ไหนวะ โอ้โห อยู่ไกลโถเอ้ย ตอนแรกดำ โอ้ เซ็งเลย